ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้อง ครับวันนี้ก็วันพุธที่ 20 มิถุนายน 2568นะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาสรุปเลขลาวพัฒนา 16 อาจารย์ดังเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่คือมือวันพุธเนาะพี่น้องวันพุธที่ 18 มิถุนายน 68 ลาวพัฒนาออก 054 822 ครับเลขล่างก็ออก 48เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้งวดที่ผ่านมาพี่น้อง เด่น 9 รอง 8 เด่นเก่าเก่าบ่มาเนาะพี่น้องเนาะมา 8 นะครับ เอาก็ถือว่า 2 ตัวมาตัวหนึ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุปต่ออีกนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มเริ่มเลยพี่น้องเริ่มจากพ่อฉลองก่อนนะพี่น้อง ครับพ่อฉลองบนล่างวิ่งลูด9กับ4เน้นที่9ด้วยพี่น้อง9กับ4ครับ เอา92 96 97ตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อพ่อฉลองเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพ็งพี่น้อง ครับพ่อเซียนเพ็งบนล่างวิ่งรูด5กับ3ได้พี่น้องเด้อ5กับ3ทำงานอีกแล้วพี่น้องเด้อเครื่องจักร ครับเน้นที่52 32 30ได้พี่น้องเด้อกันเบิ้ล33นำพี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพลงเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนนะพี่น้อง ครับเซียนหยวนบนล่างวิ่งลูด9กับ5พี่น้อง9กับ5 5 9นะครับ ครับเน้น35 79 94 95ได้พี่น้องเด้อกันเบิ้ลนำ66นะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง เซียนหนองหานบนล่างวิ่งโลด3กับ2พี่น้อง3กับ2ครับ ครับเน้น35 30ได้พี่น้องเด้อกันเบิ้ล33ไม่นำนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่คำชนได้พี่น้องเด้อ ปู่คำชนบนล่างวิ่งรูด2กับ0พี่น้อง2กับ0 0 2นะครับ เสียงเครื่องจักรตัดไม้ได้พี่น้องเด้อพอเตรียมขอโทษขออภัยหลายข้างบ้านนะพี่น้องเนาะเสียงรบกวน ครับเน้น23 30นะพี่น้องเด้อ กันเบิ้ล22นำพี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม พ่อเตรียมไปเร็วจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหลายอาจารย์นะครับ ครับปู07พี่น้อง ปู07บนล่างวิ่งรูด9กับ0เน้นที่9เด้อพี่น้องเด้อ9กับ0ครับ09 19 29ตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู07นะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชพี่น้อง ปูโคราชบนล่างวิ่งรูด5กับ3เน้นที่5พี่น้อง5กับ3 5 3นะครับ57 58 59เด้อพี่น้องเด้อตัวเน้นเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปูโคราชนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมนะพี่น้องเด้อ ครับพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมากับ84เลขออก48เข้าตัวกลับพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด9กับ0เน้นที่9พี่น้อง9กับ0เน้นที่9 0 9ครับ เน้นที่93 94ได้พี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่เข้านะพี่น้องเนาะเข้าตัวที่บ่เน้น ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูด3กับ4เน้นที่3พี่น้อง3กับ4 3 4นะครับ ครับเน้นเน้น30 3 6 3ได้พี่น้องเด้อลอง4 6 4 7ครับกันเบิ้ลน้ำ4 4ได้พี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่ศรีสะเกษนะครับ ไปต่อครับผม โอ้เสียงดังเนาะพี่น้องเนาะเสียงเครื่อง ไปต่อที่เซียนขาดปัดได้พี่น้องเด้อ เซียนขาดปัดบนล่างวิ่งรูด2กับ9พี่น้อง2กับ9 2 9นะครับ เอา2918ตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางพี่น้อง เซียนคนริมทางงวดที่ผ่านมากับ84ได้พี่น้องเด้อเรียกออก48เข้าตัวกลับนะครับ บนล่างวิ่งรูด1กับ2พี่น้อง1กับ2 1 2นะครับ เน้นๆ81 82 91 92นะพี่น้องเด้อ เอามักสอบตัวเดียวก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานนะพี่น้องเด้อ เซียนชัยวานบนล่างวิ่งรูด5กับ7พี่น้อง5กับ7 5 7นะครับ เอาเน้น59 50 79 70นะพี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ แม่ยายนงพี่น้อง ครับแม่ยายนงงวดที่ผ่านมากับ84ได้พี่น้องเด้อ บนล่างวิ่งโลด0กับ5พี่น้อง0กับ5 0 5นะครับ02 06 52 56ตัวเน้นนะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อแม่ยายนงเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อผู้ใหญ่848เข้าตรงๆนะพ่อผู้ใหญ่งวดที่ผ่านมาพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด2กับ3เน้นที่2พี่น้อง2กับ3โอ้คือจะส้นกันหลายตัวแต่น้องงวดนี้ ครับ29 21นะพี่น้องเด้อตัวเน้นนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อพ่อผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูด7กับ0พี่น้อง7กับ0 0 7นะครับ เอาเน้น05 06 72 73นะพี่น้องกันเบิ้ล77 00ได้พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานโอเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับไปต่อสุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อคือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับของพ่อแต้มกับบนล่างวิ่งรูด9กับ0นะพี่น้อง9กับ0 0 9นะครับ โอ้ส้นกันหลายโตได้พี่น้องงวดนี้ นี่ครับ06 07 96 97ได้พี่น้องเด้อกันเบิ้ลไว้นำ9900นาะครับเนาะ ครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาบัดนี้พ่อแต้มพาไปนับคะแนนนำกันพี่น้อง0 5คะแนนนะพี่น้องเด้อ1 2คะแนน2 5คะแนน3 5คะแนน5 5คะแนน9 6คะแนนพี่น้อง ลอง 0 2 3โอ้ เอาคอยมาตัวเด่นๆนะพี่น้องเนาะ9ตัวเดียวได้พี่น้องเด้อ90 92 93 95จับเอานะพี่น้องเนาะ ครับพอเตรียมกันซุ่มนี่เกี่ยวกับวงเนาะพี่น้อง0 2 3 5ได้พี่น้องเด้อตัวรอง ตามคะแนนเนาะพี่น้องเนาะ เก้ากับลื่นหมู่หาคะแนนเดียวนะครับ เอาชัดเจนบ่พี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามคะแนนนี่แหละพี่น้อง0กับ5คะแนน2 5คะแนน3 5คะแนน5 5คะแนน9 6คะแนนเนาะพี่น้องเนาะ หาผิดพลาดประกันได้พอเตรียมกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อสายวิ่งสายหลุด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพอเตรียมก็อวยพรคอยเข่าคอยปังปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอเตรียมน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามไปน้ำได้พี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พอแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องพอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม